อุตส่าห์มีคนบอกว่ายังไงก็ ลุงพลเนี่ยเรียกว่า โดนแน่ แต่เวลามันนานไป <laughs> มันนานไปความไม่แน่นอนมันก็จะมี เข้าใจไหมครับ ลุงพลของเราเนี่ยนานเท่าไหร่ ก็ไม่มีผลกับเขาทางจิตใจครับ จิตใจมันไม่รู้ว่าเขาไม่ได้ทำเนี่ยมันไม่เดือดร้อน และการอยู่นานๆไปของฝั่งลุงพลก็จะทำให้เกิดการรอบคอบ มีความมั่นใจ มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเช่นกัน เพื่อให้มันตกผลึก วันนี้อาจจะคิดอีกแบบครับเดือนหน้าอาจจะคิดละเอียดอีกแบบเดือนถัดไปอาจจะคิดรอบคอบเป็นที่สุด นั่นแหละครับ ต้องใช้โอกาสนี้ ต้องใช้โอกาสเนี่ย นะครับ ที่ศาลท่าน ใช้ดุลพินิจแล้วอะ ว่าทั้งสองฝ่ายเอาไปเคลียร์นะการไปเคลียร์ 3-4 วันเนี่ยไอ้ 3-4 เดือนเนี่ย3 เดือนเนี่ย มันจะเพิ่มความเห็นใหม่เกิดขึ้นอีกมากมาย วันหนึ่งความคิดเราจะถูกกักขังอยู่อีกแบบครับ แต่เวลานานไปมันจะเปิดมุมมองความคิดมากขึ้นมากขึ้น การสนทนาของคนเรามันก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น สติปัญญามันก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นการเห็น ในการมองลงไปเห็นจุดพิกัดที่น่าจะใช้เป็นประโยชน์มันก็จะชัดเจน แต่การนานไปของคนที่กระทำผิดน่ะ มันเต็มไปด้วยความกังวลใจ ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น จู่ๆอาจจะโป๊ะแตกขึ้นมาในเดือนหน้าก็ได้ จู่ๆอาจจะโป๊ะแตกขึ้นไปในเดือนถัดไปก็ได้โอ้โหกูชัวร์แล้ว นอนไม่หลับ อุตส่าห์ผ่านมาก็ นอนไม่หลับแล้วอะนะครับ มันจะต่าง มันจะต่างนะครับจากการ ถ้าสมมติว่าวันนี้นัดพร้อมเรียบร้อยเนี่ยมันจะต่างไปเลยนะ มันจะต่างไปเลยมันไม่มีการมา วิเคราะห์ไม่มีการมาเปลี่ยนแปลงอะไรอีกได้ นะครับถ้าใคร ไม่รอบคอบพลาดก็คือพลาด นะครับ ดังนั้นผมเห็นมุมบวกอยู่ในเรื่องนี้ นะครับมุมบวกในเรื่องนี้นะครับ นะฮะ ส่วนตัวผมบอกว่า มันทำให้ เห็นไหมครับมีข่าวว่าเป็นไงฮะมีคนไปให้กำลังใจลุงพลเนี่ย ถ้าคดีนี้ลุงพลคือส่วนตัวพวกเราความเชื่อคือไม่ผิดไง ถ้าความจริงปรากฏชัด ลุงพลเนี่ยจะเหมือนดารายิ่งอยู่นานไปยิ่งหน้าขาวผ่องใส สื่อก็บอกว่าหล่อขึ้นมาก TP Skin จัดไปนะครับ เซรั่มด้วยนะครับ ดูร้องเพลงก็เพราะ นะลุกก็ดี นะครับ เนี่ย ราศีมันมาแล้ว <laughs> ราศีมันมาแล้วนะครับ มันดูแจ่มใส จับตา3 เดือนนี้นะครับ จับตา3 เดือนเนี่ยไม่แน่นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่คนที่ถ้ามีผู้กระทำผิดจริงเนี่ย มันลุ้นอ่ะ เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงวะ ไหนบอกว่าจะจัดการเรียบร้อยสบายใจได้เวลานานไป มันนอนไม่หลับ ไอ้พวกนั้นก็ยิ่งขุดคุยอยู่ โอ้ตายแล้ว นะ อุตส่าห์เงียบๆไม่สุงสิงกับใครมายังต้องเงียบๆต่อไปอีก3 เดือนอะไรประมาณนี้นะ ฮะ อาจารย์กระไดอาจารย์กระได <laughs> อาจารย์กระได นะฮะ โอ้โหลุงพลเนี่ย นะครับ ความเจริญก็จะตกกับลุงพลมากขึ้นมากขึ้นเพราะลุงพลจะเหลือแต่ความเจริญครับ จะเหลือแต่ความเจริญ ความจริงจังหลายอย่างลุงพลก็พิสูจน์แล้วครับ ก่อนนี้เราไม่รู้จักลุงพลหรอกครับว่าเป็นคนใจบุญสุนทานเป็นคนจิตอาสา ยิ่งเขามีพลังทางสังคมมากขึ้น ลุงพลก็จะมีศักยภาพในการ ทำเพื่อสังคมมากขึ้น ทำเป็นเล่นนะครับไปไปมามาเนี่ย จบปริญญาตรี ใครจะไปรู้ว่าสวัสดีครับ ตอน ผมไป อนาคตนะ เผื่อผมเนี่ย จะไปเที่ยวบ้านกกอกเพราะว่ามันมีแลนด์มาร์คนี่มันมีแลนด์มาร์คสวยงามมากเป็นอันดับต้นๆของประเทศ ผมก็เดินทางไปกกอกเลย พอไปเห็นเอาสวัสดีครับสวัสดีครับสสครับสสชัยพลวิภาครับสวัสดีครับ โอ้เป็นไงบ้างครับโอ้โหนะ บริหารจังหวัดมุกดาหารได้เลิศมากเขตของท่านเนี่ยโอ้โหดีงามมาก ดูสิ วัยวุฒิก็ได้ จิตอาสาเดิมก็มี วุฒิพร้อมที่ศักยภาพในการทำงานเพื่อสังคม พร้อมแล้วครับสวัสดีครับสสชัยพลครับสวัสดีครับสบายดีนะครับอ่ะเชิญครับ เชิญครับสสครับ เชิญ บำบัดทุกข์บำรุงสุขชาวบ้านครับดูแลความเรียบร้อยนะครับผมจะ เที่ยว เอ๊ะจะไปบ้านใครดีนะ จะไปบ้านใครดีนะ เอ๊ะไปโฮมสเตย์แถวเนี้ยโฮมสเตย์คนหน้าขาวอยู่ทางไหนวะ ใครนะหน้าขาวนะ โฮมสเตย์เขามีไหมอยากไปพัก2 คืน แบบนี้นะ เห็นไหมครับมันบรรเจิดนะ มันบรรเจิด บรรเจิดครับ ไปไหนก็ มีคนต้อนรับขับสู้ มันเป็นคนของประชาชนไปแล้วนะครับลุงพลเป็นคนของประชาชนไปแล้วนะครับ ทำเป็นเล่นนะทำเป็นเล่น ขยันขันแข็งมีเรื่องราวมากมายก็ยังอยากทำหลายๆอย่าง นะครับ สวัสดีครับน้องจักรีครับเห็นชื่อท่านธนันแวบๆนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ นะ คนของประชาชนครับ นะฮะ คนของประชาชน นะครับ นั่นคือเรื่องอนาคตครับ <laughs> อะไรนะ เดี๋ยวอ่าน กระซางกระซางเห็นนะครับว่ากระซาง ยิ่งนานผีหลอกคนร้ายตัวจริงแล้วใช่ครับ เมื่อกี้ผมเห็นกระ อ๋อกระเว้า สักข่อยจินตนาการ <laughs> บอกสักข่อยจินตนาการไปเลยนั่นแหละครับนั่นแหละสิ่งนั้นมันถูกลิขิตไว้แล้วครับ สิ่งนั้นถูกลิขิตไว้แล้วนะครับ คนคนนี้ เขามาเจอวิบากกรรม แต่เขาก็ไม่ อาฆาตใครครับ เพราะเขาจะใช้ธรรม เขาจะ คิดถึงเรื่องกรรมแล้วกัน กรรมเดิมกรรมเก่ามายังไงก็มันผ่านไป เราไม่ก่อ กรรมบาปใหม่ต่อคนที่มาใส่ร้ายเรา ก็จะเป็นการตัด วงจรนั้นนะครับ เพราะว่าเราจะมีเมตตาต่อคืนเขา นะครับ เมื่อทุกคนพิสูจน์ทราบว่าคนคนนี้เป็นอย่างนี้ เช่นพวกเราไม่เคยเห็นพอเห็นลุงพลมีศักยภาพในการทำอะไรหลายๆอย่างที่ผ่านมา เป็นผู้นำ รวมศูนย์ใจกันทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้สำเร็จนะ พวกผมหรือใครๆก็ทำไม่ได้ครับ มันต้องถูก จัดมาว่าต้องเป็นคนคนนี้ในการหล่อหลอมความคิดคนได้ นะครับ นี่แหละฮะ ชัดเจนนะชัดเจนนะครับ ดังนั้นเรื่องนี้เวลาเนิ่นนานไปผมพูดแล้วนะครับท่านที่มาใหม่นะครับ ดุลพินิจของศาลท่านเลื่อนนะก็ต้องกราบคารวะท่านเลยนะ เรื่องมันละเอียด เรื่องมัน ละเอียดอ่อนมากในเรื่องนี้ นะครับ การจะทำอะไรในเรื่องนี้ต้องให้มันชัดเจนถ้ามันยังไปแล้วสมมติว่าเรื่องที่มันปรากฏวันนี้ ถ้ามันเนิ่นนานมันช้าไปอ่ะ จะเริ่มต้นยังไง นะครับ ดังนั้นท่านก็มี เขาเรียกว่ามีความเห็นมีดุลพินิจ ให้แต่ละฝ่ายไปทำการบ้านให้ละเอียดมา ละเอียดคือการใช้สติปัญญาของแต่ละฝั่งนะครับว่า ถ้าคุณมีหลักฐานดีว่า จำเลยเป็นคนผิดคุณก็ใช้ไม่มากหรอกครับ เน้นๆของที่ ชัดๆพอไม่ต้อง กระจัดกระจาย สมมตินะ62ปาก ทำการบ้านอาจจะเหลือ4ปากก็ได้ครับ 4-6 ปากก็ได้ ส่วน เนิ่นนานไปในเวลา3เดือนต่อมาเนี่ยฝั่งจำเลยอาจจะเหลือ ไม่กี่ปากก็ได้ เพราะ อาจจะเพิ่มพูนความคิดตกผลึกใหม่ๆก็ได้ครับ ตอนนี้อาจจะมองอีกแบบครับ1เดือนถัดไปใครจะรู้ครับว่าทีมทนายอาจจะเห็นช่องที่เลิศที่สุดก็ได้ ถัดไปอีก2เดือนอาจจะเห็นช่องที่ แจ่มที่สุด แจ่มกว่าเลิศก็ได้ครับประมาณว่าใช้อะไรไม่มาก นำเสนออะไรไม่มากก็ สามารถ พุ่งไปสู่ความเป็นจริงได้ชัดเจนเลยว่าลุงพลของเรา ไม่ใช่ ผู้กระทำผิด อะไรก็เกิดขึ้นได้ ผมก็เลยบอกว่าไม่แน่นะครับ เวลาที่นานยืดยาวไป2เดือน3เดือนเนี่ย เรื่องทางลุงพลไม่ต้องห่วงครับ ยิ่งอยู่นานยิ่งละเอียดรอบคอบ ยิ่งอยู่นานลุงพลก็ไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจ เพราะคนรู้ว่าตัวเองไม่ผิดก็ไม่เดือดร้อนใจ ส่วนฝั่งนั้นเขาก็อาจจะรอบคอบมากขึ้นถ้าเห็นว่าลุงพลผิดเขาก็จะได้ หมุนเกลียวรอบคอบมากขึ้น มีเวลาคิดอีกมาก นะครับ สมมติว่าแต่ละคนก็มั่นใจ แต่ละฝั่งเนี่ยต้องมั่นใจแต่ว่าความเป็นจริงคือมันต้องมีฝั่งเดียวที่ถูกต้อง นะครับ เอาเน้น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  แบบประมาณว่ายิงเข้าเป้าทุกดอกโป้งโป้งสามปากสี่ปากสี่ปากก็โป้งโป้งโป้งเข้าจุดทุกลูก ฝั่งลุงพลอาจจะเหลือสองปากก็ได้ ยิงกดสองนัดกรุดกรุดเข้าเป้าเลย เข้าเป้า นะครับ ดังนั้นนี่คือถ้าเรามองมุมบวกก็ได้บวกครับ นะครับ คดีนี้ มีผู้กระทำผิดแน่ครับ นะมีผู้กระทำผิดในที่สุดแน่ นะครับ ดังนั้นผมก็บอกว่า อะไรก็ไม่แน่นอนนะครับจำคำผมมายิ้มยิ้มเนี่ยฮะอะไรก็ไม่แน่นอน เดือนถัดไปอาจโป๊ะแตกก่อน เดือนถัดไปอาจโป๊ะแตกก่อนก็ได้ ถูกต้องไหม มันเหมือนกับว่า ทำให้ คณะบุคคลที่กระทำผิดสมมตินะ เวลา3 เดือนเนี่ยมันทำให้คณะบุคคลที่กระทำผิดมันก็ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม ตุ้มตุ้มต่อมต่อม ยิ่งมีบอกว่ามีกลุ่มบุคคลใดก็ไม่รู้ชอบเอาอะไรมาพูดก็ไม่รู้พูดให้ขนหัวลุกอยู่เรื่อยเลย พูดให้ภาวะพะวงอยู่เรื่อยเลย มาพูดอะไรก็ไม่รู้ ทำให้คนนอนไม่หลับ ก็มี จำคำว่า อนิจจังได้นะครับ จำคำว่าอนิจจังได้นะ ขนาดวันนี้ ใครจะคิดว่ามีการเลื่อนครับ นี่คือความอนิจจังครับ นี่คืออนิจจัง ดังนั้น3 เดือนถัดไป มันต้องมีอนิจจังหลายอนิจจัง มันจะมีคนถ้ามีนะ มีใครไหมครับที่คิดว่าไม่มีคนร้ายครับ มีใครไหมครับว่าที่พูดกันมาเนี่ยไม่มีคนร้ายเลย มีไหมครับ ถ้าไม่มีก็ แสดงว่า มันจะต้องมีคนเฮ้ยมันนานไปอ่ะ ยิ่งนอนระแวงอยู่ยิ่งนานไปไม่รู้ว่ามันจะโป๊ะแตกเดือนไหนอ่ะ โอ้โหไม่น่าเลยเนี่ย อะไรก็ไม่แน่นอนสิ่งที่แน่บอกว่าแน่นอนก็ไม่แน่นอน บุ๊กงานไว้วันไหนวันไหนก็ไม่แน่นอน จำเรียงครับว่า อะไรก็ไม่แน่นอนอันนี้น่ากลัวที่สุดคืออะไรก็ไม่แน่นอน <laughs> นะ คุณแสวงพูดถูกครับ <laughs> นี่แหละครับ มันบีบครับ โอ้ยเงินจะหมดแล้วอ่ะเงินจะหมดแล้วอ่ะ <laughs> เงินจะหมดแล้วเร่งๆหน่อยได้ไหม อะไรก็ไม่แน่นอน นะจำคำผมไว้นะ เวลานานไปอ่ะ ความไม่แน่นอนมันมีมากขึ้น มีใครคิดไหมครับว่าวันที่23เนี่ยจะมีการเลื่อนครับ นี่คือคำว่าอะไรก็ไม่แน่นอน นะครับ3 เดือนถัดไปเนี่ยยิ่งน่ากลัวใหญ่ครับ3 เดือนถัดไปยิ่งน่ากลัวใหญ่
เดี๋ยวจะไปของลุง
ใครจะไปรู้ครับ ยิ่งมีบางคนยิ่ง พยายามหาหลักฐานมาชี้เป้าชี้เป้าอยู่ อุ้ยน่ากลัวขนลุกอยู่อ่ะ มีการยืดไปอีกอ่ะมีการยืดไปอีกอ่ะ โอ้โหกูต้องลงถ้ำอีกแล้วมั้ยเนี่ย กูต้องมุดถ้ำอีกมั้ยเนี่ย หายไปเลย นะครับ แสดงว่า ความไม่แน่นอนเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงได้หมดครับ มันเปลี่ยนแปลงได้หมดเพราะว่ามันเหมือนกับยังไม่เกิดขึ้นนะครับนี่คือการเหมือนยังไม่เกิดขึ้นนะครับ เหมือนกับว่าวันที่23วันนี้ก็คือ วันที่8เดือนมีนาคมนั่นแหละครับ คือมันยังไม่เกิดขึ้น ดังนั้นสิ่งต่างๆยังไม่เข้าสู่ระบบนะครับ ยังไม่เข้าสู่ระบบ นะครับ คำว่าเลื่อนคือยังไม่เข้าสู่ระบบระบบยังไม่เกิดขึ้น เพียงแต่ ท่านทนายรัชพล แจ้งว่า ศาลท่านก็กำชับ เอกสารต่างๆเนี่ยนะครับ ก็อย่าแพร่อย่า อะไรเขาเรียกว่า อย่านำไปเปิดเผย แค่นั้นนะฮะ อย่านำไปเปิดเผยนะครับ แต่ในระบบ เข้าสู่ระบบมันยังไม่เกิดขึ้น เพราะว่า ให้ไปทำมาใหม่อ่ะ ให้ไปทำมาใหม่ ให้ไปทำมาใหม่ ก็แสดงว่าไม่อยู่ในระบบนั้นเพียงแต่ว่ามันมีบางเอกสารที่รู้แล้วเนี่ยก็ ท่านก็กำชับแค่นั้นเอง นะครับนะ ดังนั้นที่บอกว่ามี62 63เนี่ย คุณก็ไปย่อยให้มันละเอียดซะกรองซะจะเอาคนไหน จะเอาคนไหน ถ้าลุงพลผิดฝ่ายโจทย์หลักฐานไม่กี่4 5 6 ปากก็อยู่แล้ว4 5 6 ปากก็อยู่แล้ว แต่ละจุดละจุดถ้าลุงพลผิดจริงอ่ะมันจะต้องมีหลักที่ถูก ที่จะจับอยู่หนัง คาหนังคาเข่าได้ นะครับ แต่ถ้าลุงพลไม่ผิด การจะหาแก่นสารเพื่อจะจับลุงพลให้ผิดเนี่ย มันก็จะยาก นะครับมันก็จะสังเกตได้ ฟัง ทนายจำเลย ทนายจำเลยก็ จะได้ความละเอียดมากขึ้น มุมมองที่ จะต่อสู้จะได้ประโยชน์ในการเลื่อนครั้งนี้มาก หมายความว่าขณะนี้คิดอีกแบบที่จะทำแบบนี้ ความไม่แน่นอนต่อไปคือความคิดคนเราจะ แปรเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆการตกผลึกอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นอีกแบบก็ได้ ตอนนี้อาจจะไม่อาศัยไทม์ไลน์เลย แต่2 เดือนถัดไปอาจจะเห็นความสำคัญของไทม์ไลน์ก็ได้ นี่คือความไม่แน่นอน นี่คือความไม่แน่นอนนะครับ นะ ผมต้องกราบขอบพระคุณ ศาลท่านที่เมตตานะครับ เห็นว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนี่ยก็เรื่องหลักเอกสารมันเยอะแยะ มันสับสนวุ่นวายกันอยู่เนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ย ไปกรองมาให้หน่อยไปกรองมาให้หน่อย นะครับ การเวลาเปลี่ยนใจคนเปลี่ยนถูกต้องครับ <laughs> ผมถึงบอกว่าเอ้ย มันเหมือนอะไรลิขิตอ่ะมันเหมือนอะไรลิขิตไว้ลิขิตไว้ลิขิตไว้อ่ะ การเวลาเปลี่ยน ใจคนเปลี่ยนครับ เวลาเปลี่ยน ใจคนเปลี่ยน ช่างก็ไร ใจหนอ ใจคน เนี่ย นี่เนี่ยเวลาเปลี่ยนนะครับ บางคนอาจจะคิดไม่ดี เวลาเปลี่ยนแล้วอาจจะคิดดี บางคนอาจจะคิด ร้าย เวลาเปลี่ยนไปอาจจะสำนึกมา นะครับ เนี่ย น่ากลัวที่สุดก็คือฝั่งไหนที่โกหก ฝั่งนั้นน่ากลัวที่สุดครับ คือ เวลาเปลี่ยนใจคนเปลี่ยนครับ เฮ้ยน้ำดื่มมันต้องแหะ น้ำดื่มของกินมันก็หมดไป คอมันแห้ง เวลาเปลี่ยนน้ำหมด ข้าวหมด อะไรก็หมดนะ อะไรก็เปลี่ยนฮะ ตอนนี้อาจจะล่ำซำฮะ เดือนถัดไปอาจจะล่อยหลอ เดือนถัดไปอาจจะ เป็นยาจก3 เดือนอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ3 เดือนอะไรก็เกิดขึ้นได้ นะครับ